สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งนะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ ผมรีวิว สีเขียวนะครับ คลิปนี้จะมารีวิว สีเหลืองนะครับ เป็นงานทำสีนะครับ งานตรงนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ ผมก็เลยทำให้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ลูกค้านะครับ แต่ผมไม่ได้ทดสอบทุกกระบอกนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังอันตรายต่อแก้วหูนะครับ แอลกอฮอล์ที่ใช้นะครับ ฉีดพ่นก็คือแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะทำงานเสถียรดีกว่า แอลกอฮอล์ที่ใช้ฉีดพ่นมือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ เราต้องตรวจเช็คว่า สายไฟบริเวณหัวจุดนะครับ มันตั้งตรงหรือเปล่า มันสังเกตให้ดีๆนะครับ ให้มันตั้งตรงนะครับ จากนั้น ฉีดพ่น แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวน ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครั้งนะครับ อันนี้ กระบอกสีเหลืองนะครับ สีสดเลยนะครับ จากนั้นเขย่า เขย่าเพื่ออะไร ให้ แอลกอฮอล์ที่เราฉีดพ่นเข้าไปเนี่ย เกิดการระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็หันปลายกระบอกไปทางที่ เราจะไล่นกครับ ดูนกด้านหลังนะครับ เป็นไงครับ ห้าครั้งพอนะครับ ลั่นทุ่งตัวใหม่นะครับ ที่ทำอยู่ นะครับ มันดังนะครับ ผมออกแบบให้มันดังใช้ แอลกอฮอล์น้อย เอาอีกสักครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยครับ เขย่าลักษณะนี้นะครับ ให้แอลกอฮอล์เกิดการระเหย ได้ยินเสียงนกไหมครับ เวลานี้ สิบแปดนาฬิกานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายท่านว่า มันใช้งานติดต่อได้หรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องฉีดพ่นมากนะครับ ฉีดพ่นระดับนี้พอนะครับ ฉีดพ่นแล้วเขย่า นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ใช้งานได้นะครับ ปลอดภัย ทดแทนการใช้ประทัดลูกบอลนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ